สวัสดีค่ะ นี่เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ของคุณ ด้วยคำอธิษฐานและโปรแกรมจิตตอนเช้าของ louisehay เพื่อยืนยันความหวัง สุขภาพ ความมั่งคั่ง และความเป็นไปได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เรามาเริ่มต้นวันใหม่พร้อมกัน ถ้าเป็นไปได้สำหรับคุณ ขอให้ฟังโปรแกรมจิตนี้ ก่อนคุณจะลุกขึ้นจากที่นอน นับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด แต่ถ้าคุณไม่สามารถทำได้ ได้โปรดฟังในตอนเช้า เท่าที่คุณสามารถทำได้ ตอนนี้ขอให้มั่นใจว่าร่างกายของคุณได้ผ่อนคลาย ถ้ามีจุดไหนที่รู้สึกตึงเครียด อาจเป็นผลเนื่องมาจากการฝันร้ายในตอนกลางคืน ขอให้คุณหายใจไปสู่จุดนั้น แล้วปล่อยให้มันคลายจากไป ให้รู้สึกว่ามันได้ผ่อนคลาย และรู้ว่าร่างกายเราอยู่ที่ไหน ให้รู้สึกถึงความอบอุ่น ความสงบ และรับรู้ว่าวันนี้เป็นวันใหม่ที่ดีที่สุด เหมือนคุณไม่เคยมีมาก่อน ฉันรู้ว่าคุณมีแผนการต่างๆสำหรับวันนี้ และคุณรู้ว่าเรื่องราวต่างๆอาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เมื่อเราตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้า เราไม่เคยรู้เลยว่าวันนั้นเป็นอย่างไร อาจมีความมหัศจรรย์สว่างไสวขึ้นมา หรือการผจญภัยที่แสนวิเศษเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ทุกความคิดสร้างอนาคตของคุณ และแต่ละความคิดกำลังสร้างอนาคตของคุณเช่นกัน ตอนนี้มันไม่สำคัญว่าความคิดลักษณะไหนที่คุณเคยคิดในอดีต และก่อนที่คุณได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า มีเพียงสิ่งเดียวคือความคิดที่คุณได้เลือกที่คิดในตอนนี้ชั่วขณะนี้ ในตอนนี้ให้เรามาปลดปล่อยความไร้สติ ความหวาดกลัวทั้งหลาย ความหงุดหงิดรำคาญใจ ความโกรธ ความขุ่นข้องหมองใจ ความผิด และความต้องการการลงโทษ ให้เรามาลดความเศร้า และความอิจฉาริษยาให้จางหายไป จงปล่อยมันไป สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ความคิดที่เราจะใช้มันสร้างความคิดในวันใหม่ นี่เป็นวันใหม่ และเป็นการเริ่มต้นใหม่ ขอให้เรารับรู้ถึงอากาศที่ได้สูดหายใจเข้าและออกในร่างกายของเรา มันช่างเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก ที่ร่างกายของเราหายใจได้ด้วยตัวมันเอง อากาศที่ผ่านเข้าไปที่ปอด และมันถูกส่งผ่านไปยังหัวใจ ไปยังเส้นเลือดต่างๆ รวมทั้งระบบการไหลเวียนของออกซิเจนนี้ไปสู่ร่างกายของเรา ไปยังหลอดเลือดดำและหลอดเลือดแดง ไหลเข้าไปสู่เส้นเลือดฝอย ให้เราได้หายใจ ซึมซับ และหล่อเลี้ยงทุกเซลล์ในร่างกายของเรา คุณแทบไม่เคยคิดว่าร่างกายเราทำงานได้อย่างไร นี่เป็นความอัจฉริยะภายในร่างกายคุณ ซึ่งดูแลระบบต่างๆเหล่านี้ให้คุณ มันทำให้ร่างกายคุณหายใจ มันทำให้หัวใจคุณเต้น ย่อยอาหาร ความอัจฉริยะนี้ยังสามารถมองเห็น เดิน ยึดถือสิ่งของต่างๆได้ สื่อสารกับบุคคลอื่นๆ และรักได้ มีมากมายหลายสิ่งในชีวิตของเรา ที่ได้รับมาอย่างมหาศาล เราควรใช้ช่วงเวลานี้ รู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งที่แสนมหัศจรรย์ที่เราได้รับในชีวิตนี้ และสำหรับความมหัศจรรย์ที่เราเรียกว่าร่างกาย บ่อยครั้งที่เราคิดถึงแต่เพียงสิ่งที่เราขาดแคลน เราได้รับคำอวยพรสำหรับอนาคต ถ้าเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีอยู่ณเวลานี้ มันเป็นการเปิดทางให้ความดีหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายมหาศาล ขอให้เรามาเริ่มต้นรู้สึกซาบซึ้งกับที่นอนที่เราได้นอนหลับมาทั้งคืน คิดถึงความอบอุ่นและความสะดวกสบายที่รองรับร่างกายเราในขณะที่เราหลับ และทำให้ความฝันเราทำงาน ทำให้จิตใจและร่างกายของเรามีความกระปรี้กระเปร่า ขอบคุณที่นอนและเตียงนอน จากนั้นมาขอบคุณเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องเรือนในบ้านของคุณที่ได้อำนวยความสะดวกและเติมเต็มระบบการทำงานที่จำเป็น เราทุกคนต่างมีเฟอร์นิเจอร์ที่เราโปรดปราน คุณเคยขอบคุณเฟอร์นิเจอร์นั้นบ้างไหม ที่มันยังคงอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณ ได้โปรดกล่าวขอบคุณณตอนนี้ จากนั้นให้คิดถึงสิ่งมหัศจรรย์เกี่ยวกับไฟฟ้าในบ้านของคุณ มันช่างวิเศษจริงๆเลย ที่เรามีไฟฟ้าใช้ ให้คิดถึงทุกสิ่งที่เราได้ใช้ประโยชน์จากไฟฟ้า จำไว้เสมอว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดอำนวยความสะดวกแก่เรา และสัมพันธภาพกับคนอื่นๆที่มีความวิเศษเมื่อเรามีความรัก ดังนั้นสัมพันธภาพที่เรามี ที่เราเรียกมันว่าสิ่งของ เครื่องใช้ไฟฟ้า และรถยนต์ไม่พังเสียหายเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่ดี ดังนั้นเราควรขอบคุณตู้เย็นที่อยู่ตรงนั้นสำหรับเก็บอาหารให้สดอยู่เสมอ ขอบคุณเตาที่ช่วยให้คุณได้ปรุงอาหารทุกๆมื้อ และตอนนี้ยังมีอะไรอีกบ้างในห้องครัวของคุณที่คุณสามารถอวยพรด้วยความรัก คุณสามารถอวยพรได้ณตอนนี้ ตอนนี้คิดถึงสิ่งมหัศจรรย์ที่เราเรียกว่าห้องน้ำ แม้แต่พระมหากษัตริย์และพระราชินีไม่สามารถขาดประสบการณ์ที่สิ่งนี้ได้อำนวยความสะดวก ที่เราได้รับประโยชน์มากมายจากมันมาหลายศตวรรษ ดังนั้นเราควรอวยพรระบบการประปาในการลำเลียงน้ำ สิ่งขับถ่ายและสิ่งปฏิกูลทิ้งไปอย่างง่ายดาย น้ำร้อนและน้ำเย็นที่มีใช้อย่างสะดวกสบายแก่เรา เมื่อเราเพียงแค่หมุนปุ่มเล็กๆ ความสะดวกสบายแก่ร่างกายเราที่ไม่จำเป็นต้องออกแบบ นี่มันช่างเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก และขออวยพรให้วิทยุที่เรารับฟัง และโทรทัศน์ที่เราดู YouTube ที่ทั้งดูและฟัง และเราควรต้องขอบคุณ ให้เราสำนึกรู้คุณแก่ระบบโทรศัพท์ ที่นำความรักและการติดต่อสื่อสารกับผู้คนทั่วทุกแห่งหน อวยพรไปยังตู้รับจดหมาย และที่ทำการไปรษณีย์ที่ได้ช่วยให้เราได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนที่อยู่ทั่วโลก เพียงแค่เสี้ยววินาที มันช่างเป็นสิ่งวิเศษที่เราได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล จากนั้นให้เรามาขอบคุณอากาศที่เราหายใจเข้าไป ซึ่งมันบริสุทธิ์สำหรับเรา และเราได้รับประโยชน์นั้นอย่างมหาศาล เมื่อเราหายใจเข้าออก เราไม่จำเป็นต้องคิดเลยว่าลมหายใจใหม่ต่อไปมาจากไหน นอกจากนี้ยังมีพลังที่น่าพิศวงที่ถูกออกแบบให้เรา และให้เราได้รับลมหายใจ นานแสนนานตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่ ให้เรากล่าวขอบคุณ แสงแดดและสายฝน ถ้าไม่มีฝน การปลูกพืชผักคงแห้งตาย และเราคงไม่มีระบบนิเวศที่สมดุล ปราศจากความสวยงามของอาหาร ให้เรากล่าวขอบคุณสายลมที่พัดพาก้อนเมฆจากไป และทำให้ท้องฟ้าสดใส และความสวยงามของแสงจันทร์ อวยพรพืชผักที่หล่อเลี้ยงและบำรุงร่างกายแก่เรา เมื่อใดก็ตามที่ฉันรับประทานอาหาร ฉันอวยพรด้วยความรัก และฉันขอบคุณสำหรับอาหารที่ได้ให้ชีวิต และหล่อเลี้ยงร่างกายของฉัน ตอนนี้คิดถึงเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ คิดถึงทางเลือกที่ไม่มีวันหมดสิ้น ที่มีหลากหลายสี และลักษณะของผ้าสำหรับการสวมใส่ และให้ร่างกายเราได้รับความสะดวกสบาย ถ้าอากาศร้อน เราสามารถเลือกผ้าที่มีน้ำหนักเบา และเย็นสบาย และถ้าอากาศเย็น เราเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความหนานุ่มและอบอุ่นแก่ร่างกายเรา คิดถึงเกี่ยวกับสิ่งมหัศจรรย์ที่เราเรียกว่าการเดิน ช่างน่าพิศวงจริงๆ ที่เราสามารถลุกขึ้นและเคลื่อนไหวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งด้วยการเดิน ขอบคุณเท้าทั้งสองข้างที่ได้พาเราไปยังสถานที่ต่างๆในโลกนี้ จากนั้นให้มองไปที่ระบบการขนส่งที่เราเลือกและควรขอบคุณ ซึ่งมีทั้งโรลเลอร์สเก็ต สเก็ตบอร์ด รถจักรยาน รถบัสโดยสารประจำทาง รถบรรทุก รถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน และเรือที่แล่นบนน้ำ เรามีทางเลือกและเราได้ใช้ประโยชน์นั้นอย่างมหาศาล คุณเคยเป็นบ่อยไหม ที่โกรธหรือโมโหรถยนต์ของคุณ เมื่อมันเกิดเสียหรือชำรุด ให้อวยพรรถของคุณด้วยความรัก และตระหนักถึงความพิเศษของมัน ที่เราสามารถเข้าไปนั่งภายในชิ้นส่วนเล็กๆของเครื่องยนต์ได้อย่างสะดวกสบาย และพาเราเคลื่อนที่ไปบนพื้นโลกนี้ ด้วยระยะเวลาที่รวดเร็ว และพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างชาญฉลาดในทุกๆวัน ครั้งต่อไปถ้าเที่ยวบินของคุณถูกเลื่อนกำหนดออกไป แทนที่คุณจะโกรธหรือโมโห แต่ให้คุณบอกแก่ตัวเองว่า คุณสมบัติของเครื่องยนต์เล็กๆที่เราเข้าไปอยู่นั้น แล้วพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และนำพาพวกเราไปยังอีกสถานที่ที่หนึ่งในโลกนี้ ซึ่งมันเป็นการเดินทางในรูปแบบที่ปลอดภัยที่สุด และเครื่องบินต้องการความรัก เฉกเช่นเดียวกับคุณ ให้คิดถึงสัมพันธภาพทางจิตใจในชีวิตของคุณ ให้อวยพรด้วยความรัก และขอบคุณสิ่งเหล่านั้น พวกเขาต่างเป็นครูของคุณ ฉันรู้ว่าคุณมีสิ่งพิเศษในชีวิตของคุณ และคุณรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งนั้น ดังนั้นให้ใช้เวลานี้เพื่อปลดปล่อยจิตใจของคุณอย่างอ่อนโยน และด้วยความรัก ก้าวออกจากอดีต กล่าวขอบคุณสถานที่ ผู้คนหรือประสบการณ์ใดๆ ที่เคยเกิดขึ้นจากอดีตหรือปัจจุบันในชีวิตของเรา มันช่างเป็นความรู้สึกที่แสนวิเศษที่เรารู้สึกขอบคุณ ให้เราเตรียมพร้อมและเปิดหนทางสู่ชีวิตของวันใหม่ที่กำลังมาถึงในชีวิตเรา มันมีพลังและสภาวะที่อยู่ภายในตัวเรา ซึ่งมันอยู่ที่นั่นเสมอเพื่อนำทางเรา แนะนำเรา และทำให้ทุกสิ่งดำเนินอย่างราบรื่นและง่ายดายบนเส้นทางของเรา สิ่งที่ต้องทำคือ ให้รู้และอนุญาตให้พลังจิตใต้สำนึกทำงานให้เรา บ่อยครั้งเมื่อเราตื่นนอนขึ้นมา เรารีบลุกขึ้นจากเตียง และผลักไสเส้นทางนั้นสู่ชีวิตให้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็น แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่พลังวิเศษในตัวเราทำงาน มันเหมือนกำลังถูกควบคุมการหายใจ การเต้นของหัวใจ หรือการย่อยอาหาร ถ้าเราทำทุกสิ่งนี้ มันเหมือนสร้างความอึดอัดแก่จังหวะของชีวิต และการไหลเวียนระบบของการทำงานของร่างกาย สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้สำหรับร่างกายเราคือ การหล่อเลี้ยงด้วยอาหารและเครื่องดื่มจากธรรมชาติ ออกกำลังกายที่ช่วยสร้างความรื่นรมย์แก่เรา และอนุญาตให้ความอัจฉริยะหรือพระเจ้าในตัวเราดูแลร่างกายเราในส่วนที่เหลือทั้งหมด และนั่นเป็นชีวิตของเรา ให้เราคิดด้วยทัศนคติที่ดี เราให้อภัยผู้อื่น เรามีจิตใจที่ดีงามต่อตัวเรา และเราอนุญาตให้ความอัจฉริยะของจักรวาลรับช่วงต่อ ดูแล สร้างสรรค์ความสุขที่สูงสุดและยิ่งใหญ่ที่สุด ในการนี้ ขั้นตอนกระบวนการทำงานต่างๆ ดำเนินไปด้วยความราบรื่น พลังอำนาจที่สร้างสรรค์เราขึ้นมา ได้มอบพลังอำนาจที่สร้างสรรค์ให้แก่ชีวิตเราเช่นกัน รวมทั้งพลังอำนาจและทางเลือกของความคิด เรามีทางเลือกอย่างไม่จำกัดที่เราสามารถเลือกความคิด และทางเลือกเหล่านี้สร้างอนาคตของชีวิตเรา ถ้าเราเลือกการทำร้าย ความโกรธ และความขุ่นข้องหมองใจ เรายิ่งสร้างการทำร้าย ความโกรธ และความขุ่นข้องหมองใจกลับมามากขึ้น ถ้าเราต้องการความรัก เราต้องคิดอย่างมีความรัก ถ้าเราต้องการความสุข เราต้องคิดถึงความสุข ถ้าเราต้องการประสบการณ์แบบสงบและสันติสุข เราต้องคิดด้วยใจที่สงบสุข ถ้าเราต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย เราต้องพร้อมเปิดใจรับสิ่งนั้นอย่างสุดซึ้ง ถ้าเราต้องการความคิดสร้างสรรค์ที่ลื่นไหล เราต้องให้ความรู้และบอกแก่ความสามารถของตัวเราเอง เพื่อให้ได้รับสิ่งนั้นกลับมาเช่นเดียวกัน ขอให้พูดสิ่งนี้ตามด้วยความตั้งใจ ฉันเปิดช่องทางรับความคิดต่างๆ เพื่อให้ไหลเข้ามาสู่ตัวฉัน และความคิดสร้างสรรค์ของจักรวาล ตอนนี้ได้ปรากฏขึ้นแก่ฉัน นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการรู้ได้ ประจักษ์แจ้งแก่ฉัน และสิ่งใดๆก็ตามที่ฉันต้องการให้ปรากฏแก่ฉัน จักรวาลได้ปกป้องดูแล และชี้นำทางฉันอย่างดียิ่ง และเส้นทางของฉันถูกจัดการให้เป็นเรื่องง่ายและราบรื่นทุกอย่าง สิ่งหนึ่งที่ได้สร้างปัญหาต่างๆแก่เราคือ ความคิดของความโกรธ ความขุ่นข้องหมองใจ การกล่าวโทษซึ่งกันและกัน ตอนนี้ให้เราได้ใช้ช่วงเวลานี้ก่อนเราเริ่มต้นวันใหม่อย่างกระฉับกระเฉง เพื่อกำจัดสิ่งไม่ดีเหล่านั้นออกไปจากความคิดจิตใจของเราอย่างมีสำนึก ได้โปรดกล่าวตามฉัน ฉันปลดปล่อยทุกสิ่งที่เป็นความโกรธ ความขุ่นข้องหมองใจ หรือการกล่าวโทษ ฉันยกโทษจากใจจริง ในสิ่งเหล่านั้นที่จำเป็นต้องยกโทษให้ และฉันยกโทษให้ตัวฉันเองด้วยเช่นกัน ฉันเฝ้ารอวันนี้ด้วยความรัก ความสุข และการมีส่วนได้รับสิ่งดีงามทั้งหลายในทุกๆด้าน ในวันนี้ไม่ว่าคุณไปที่ไหน ขอให้ส่งความรักไปล่วงหน้าแก่สถานที่นั้นๆ ถ้าคุณไปซื้อของ ส่งรักไปก่อนที่คุณจะไปถึง ให้แก่ตลาด ร้านค้า ตึกที่ตั้งอยู่ตรงนั้น ให้แก่การค้าขายที่เกิดขึ้นในตึกนั้น คนทุกคน ลูกค้า ลูกจ้าง พนักงาน และเจ้าของกิจการ ทุกๆคน และขอให้คุณได้รับรู้ว่า คุณได้ถูกนำทางเพื่อการตัดสินใจด้วยความสมบูรณ์แบบ ซึ่งนำมาซึ่งผลประโยชน์ของคุณมากที่สุด และทั้งคุณและร้านค้าได้รับพรและทรัพย์สลิงคารนั้น ขอให้ทำเหมือนกัน ถ้าคุณมีสิ่งที่ต้องซ่อมบำรุง หรือการไปพบกับทนาย หมอ หรือหมอฟัน ถ้าคุณไปทำงานในตอนเช้านี้ ขอให้ทำเหมือนกัน ให้คุณส่งความรักไปล่วงหน้าแก่สถานที่ทำงาน ตึกที่ทำงาน เพื่อนร่วมงาน เจ้าของกิจการ ตู้ โต๊ะ เก้าอี้ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ และสิ่งใดๆก็ตามที่คุณได้ใช้มัน ขอให้เรามากล่าวพร้อมๆกัน เป็นสิ่งที่ดีกลมกลืนกัน มีความรัก มั่งคั่ง และเป็นวันที่สร้างสรรค์สำหรับคุณ และเต็มไปด้วยความสุข ซึ่งพร้อมต้อนรับการผจญภัย นำมาซึ่งประสบการณ์ ผู้คนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต วันนี้ เมื่อคุณวางแผนไปพบกับใครก็ตาม ที่เขาอาจทำให้คุณอึดอัด ไม่สบายใจ หรือคิดร้ายกับคุณ ขอให้คุณอวยพรพวกเขาด้วยความรัก เมื่ออวยพรด้วยความรัก และความรักที่คุณส่งมอบไป จะย้อนกลับมาหาคุณ หลายร้อยหลายพันเท่า และคุณจะได้รับสิ่งนั้นอย่างคาดไม่ถึง อะไรก็ตามที่คุณมอบไป มันกลับมาหาคุณอย่างมากมายมหาศาล เพื่อให้วันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้พูดกับตัวเอง ครั้งแล้วครั้งเล่า 2 หรือ 300 ครั้งอาจพอเพียง ฉันพิสูจน์ตัวฉันเอง ฉันพิสูจน์ตัวฉันเอง ให้พูดออกมาพร้อมกันดังๆ ฉันพิสูจน์ตัวฉันเอง ฉันพิสูจน์ตัวฉันเอง ฉันมีคุณค่าต่อการรัก ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง และเรียนรู้ประสบการณ์ การแสดงออกในเส้นทางใหม่ๆของชีวิต ตอนนี้ฉันพร้อมยอมรับตัวฉันเอง เหมือนอย่างที่ฉันเป็น ฉันพิสูจน์ตัวเอง ฉันพิสูจน์ตัวเอง ขอให้วันนี้คุณถูกเติมเต็มด้วยความรัก ขอให้วันนี้มีสันติสุขและความสงบ ขอให้วันนี้นำพามาซึ่งความเข้าใจในสิ่งใหม่ๆ ขอให้วันนี้ได้รับทรัพย์สิ่งของมีค่าอย่างคาดไม่ถึง ขอให้วันนี้เป็นวันที่วิเศษที่สุด นี่เป็นวันของคุณ เป็นวันที่ดี เป็นวันใหม่ นี่เป็นวันที่ดีที่สุดเท่าที่คุณเคยมีมา นี่เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ออกไปเผชิญมัน และขอให้สนุกสนานกับเวลาที่เหลือในวันนี้ ฉันรักคุณ และเราพบกันอีกครั้งในคืนนี้เพื่อกล่าวลาสำหรับวันนี้ ขอให้สูดลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ให้รับรู้ถึงพลังที่อยู่ในตัวคุณ ลืมตาขึ้น เหยียดแขนออกไป ลุกขึ้น พร้อมออกไปเผชิญวันใหม่ และมีความสุขกับมันตลอดทั้งวัน นิกกี้ ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สำหรับความตั้งใจต่อคำอธิษฐาน และโปรแกรมจิตตอนเช้าของ louisehay ขอให้วันนี้เป็นวันดีที่สุด และขอให้ฝึกเป็นประจำทุกวัน แล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวคุณอย่างแสนวิเศษ นิกกี้ Have a powerful mind.